จุดเริ่มเรื่องของคลิปตำรวจ 10 นี้เริ่มจาก augment แรกเลยครับ ผมเลือกที่จะเป็น spat ที่ได้ 3 อันจากเสานะ มันก็ได้มาเป็น R ของไฟไลท์แล้วก็ตำรวจแล้วก็ Sorcerer นะครับ อันนี้ผมคิดไว้เลยว่าผมจะไปเล่นตำรวจแน่นอน เพราะว่าบอร์ดตำรวจท้ายเกมมันเก่งเวอร์มากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไปทำบอร์ดตำรวจนั่นแหละ แล้วผมได้ spat มาด้วยทุกคนเห็นไหม ได้ spat มาจากห้องไอ้นี่นะครับ Encounter ของศิวิกานะครับ Loot Subscription นั่นแหละก็คือจะได้ของเรื่อยๆตามรอบนะ ตามต้น stage นั่นเอง ผมได้มาเป็น spat นะครับ ทุกคนได้ spat เหมือนกันหมดนะ ในช่วง stage 2เนี่ย ก็เลยคิดว่าไปตำรวจแน่นอนเจอแน่นะครับ เกมนี้กับตำรวจ 10 เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมเหลือหาเกาะมาใส่กับ spat นะครับ มันจะได้เป็นตาตำรวจ แล้วผมก็หวังลุ้นกับ augment ที่เหลือนะครับ ว่ามันจะออกเป็นตาตำรวจให้ผมก็คือตำรวจ 10 แน่นอนในเวล 9 ด้วยนะครับ ทุกคนรอดูได้เลยเดือดๆแน่นอน ในรอบวงนี้ผมเจอเป็นเกาะจริงๆนะก็เรียบร้อยเลย ผมสามารถทำเป็นบอร์ดตำรวจ 6 ได้เลยนะ ถ้าเกิดผมเจอไอตัวของ Twisted Fate กับแมดดี้หรือไม่ก็คาเมลเพิ่มนะครับ ก็คือ 2 ตัว 2 ตัวจาก 3 ตัวอะไรก็ได้ครับ บอกเลยเป็นตำรวจ 6 ต้นเกมนี่คือบ้าเกิน และอันนี้ผมได้เป็น Twisted Fate เพิ่มมา 1 ตัวนะ ก็เหลือหาเป็นแมดดี้ครับกับไอตัวของลออิสเอ้ยไม่ใช่ไอตัวของคาเมลไอจำชื่อผิด โอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวมา roll กันนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะทำบอร์ดให้แข่งนะ ผมไม่อยากแพ้นะครับ เพราะว่าบอร์ดเราอ่ะมันต้องไปเล่นพวกเวล9ให้ได้นะ ถ้าเกิดเราเล่นแพ้ต้นเกมไปเยอะๆเกินอ่ะบางทีเรา comeback ยากเว้ยผมก็เลยเลือกที่จะ roll เพื่อที่จะทำบอร์ดให้แข่งไปเลยช่วงต้นนี้นะครับแล้วผมเจอเป็นคาเมลเรียบร้อยแล้วก็ลงไปตอนนี้ก็เป็นตำรวจ 6 เรียบร้อยแล้วครับ ก็บอกเลยหลังจากนี้ก็น่าจะ win streak ยาวได้อยู่นะไอช่วงต้นเกมที่แพ้ไปเพราะว่าแมดดี้ผมไม่สองเลยครับไม่ใช่แมดดี้ไอตัวของเซริผมไม่สองแหละหลังจากนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะเพราะเซริผมสองแล้วด้วยแล้วเป็นตำรวจ 6 ด้วยนะครับตึงๆแน่นอน ตามคาดนะครับหลังจากเซรี2ดาวก็บอร์ดตำรวจ 6 ก็ win streak มาได้เลย ส่วน augment ที่2นี่ผมก็ต้อง roll หาเป็นตาตำรวจให้ได้ครับ ถ้าเกิดผมได้ตาตำรวจคือบอกเลย จบเกมแน่เกมนี้แต่เหมือนจะไม่ได้นะครับในรอบเนี้ย น่าจะต้องหยิบเป็นตา snipe ไปนะ ถ้าจะให้เลือกนะครับ ดีสุดอะหรือไม่ก็ Lucky Glove ก็ได้ครับ แต่ผมอยากลุ้นไงเพื่อจะออกตาตำรวจแล้ว ไม่ออกนะครับ ออกเป็น Sentinel ที่มาพร้อมกับ item ซึ่ง ไม่ได้มีประโยชน์กับเราเท่าไหร่แล้วผมเลยต้องจำใจหยิบเป็นตา Sentinel ไปนะเฮ้ยไม่ใช่ตา Sentinel ตา sniper ไว้นะครับ ก็นี่จำใจนะไม่ได้อยากจะได้หรอกครับ อยากได้เป็นตาตำรวจมากกว่า แต่ว่าโอเคก็นั่นแหละครับก็เล่นไปก่อนนะ ส่วนตาตำรวจนี่ผมก็ใส่ให้ Twisted Fate ไป จริงๆ ผมก็ จะเล่นเป็นไอ snipe 6ก็ได้นะครับ ท้ายเกมกับ10ตำรวจ snipe 6อย่างเงี้ย แต่ว่าผมเหมือนจะเล่นไม่ทันนะอันนี้ผมต้อง spoil ไว้ก่อนนะครับ ท้ายเกมอ่ะผมอาจจะเล่นแค่4 snipe เพราะว่าท้ายเกมผมเล่นไม่ทันนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็น snipe 6อ่ะแผงหน้าเราจะไม่เก่งนะ แต่ถ้าเกิดตั้งบอร์ดเป็นตำรวจ 10 ได้ยังไงก็ชนะครับทุกคน อันนี้คือแผนที่วางไว้ตอนนั้นนะคิดว่าเป็นเล่นเป็นตำรวจ10 snipe 6อะไรอย่างนี้แต่จริงๆท้ายเกมเล่นยากครับไม่ทันจริงๆก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงนะครับจะเป็นอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะ ในช่วง stage 3ผมมี roll บ้างนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้บอร์ดผมแข็งมากที่สุดแล้วผมก็อยากจะ win streak ต่อยาวๆด้วยนะด้วยบอร์ดของเราซึ่งมันสามารถทำได้ผมก็เลยเลือกที่จะ roll ไปนิดนึงนะครับไปประมาณ20 บาทได้นะอัปเกรดบอร์ดนะครับตอนนี้ก็2ดาวหลายตัวอยู่เหมือนกันแล้วก็ แบกได้ชิวๆเลยเห็นปะอย่างที่ผม plan ไว้เลยผมจะเล่นแบบ save เลือดจัดๆเลยต้นเกมอ่ะเพราะว่ายังไงการันตีผมขึ้น9ได้แน่นอนครับผมไม่ได้ซีเรียสเลยว่าผมต้องรีบไปเวลขนาดนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องไปเวล10นะครับเรามีเสาอยู่อ่ะเราสามารถเล่นตำรวจ10ในเวล9ได้ผมก็เลยเลือกที่จะทำบอร์ดได้แข็งไปเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะก็นั่นแหละครับมันก็เป็นไปตามแผนผมได้อยู่1 step แล้วก็นั่นแหละครับมาดูการ stage 4นะครับเข้ามาแล้วอันนี้ผมได้เป็นกุนซูให้เซรินะเพราะว่าผมจะให้เซริแบกไปอย่างที่บอกไปเลยจนถึงเวล9เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นเป็น ตำรวจ6 snipe 4ได้เรียบร้อยตอนนี้ขึ้น7มาแล้วแล้วก็กำลังจะขึ้น8นะครับแต่ในช่วงเวล8มันจะติดอยู่บางอย่างเดี๋ยวทุกคนไปดูเลยว่าผมติดอะไรนะซึ่งเป็นติดที่ทำให้ผมหัวร้อนชิบหายเลยตอนที่ผมเล่นนะ <laughs> คือร้อนจัดเลยติดตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเป็นอะไรก็ไม่มีอะไรนะในช่วง stage 3ก็ win streak มาได้ยาวๆนะครับก็สแลมของมีอะไรก็ทำให้ save เลือดให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่จะการันตีไปเวล9ให้ได้นั่นเองนะครับ รอดูกัน stage 4ภาพเป็นไงนะครับ และในช่วงเวลาลุ้นของเรามาถึงแล้วครับและจะได้ไหมตาตำรวจ เรียบร้อยครับมาแล้วเกมนี้ตำรวจ10ครั้งแรกของผมทำได้แน่นอนเพราะว่าผม save เลือดมาดี econ ก็มีนะครับ เกมนี้ผมมั่นใจแล้วว่าผม econ ผมเวล9ลงเป็นตำรวจ10ได้แบบ 100% แน่นอนนะครับเกมนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลย ก็แอบไอ้นั่นนะดีใจนะตอนนั้นนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่เคยทำได้แล้วอันนี้เป็นครั้งแรกเลยตำรวจ10แล้วมันทำยากครับมันใช้เป็น3ตาเลยอ่ะ3 spat อ่ะมันยากมากนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้มันน้อยมากเลยแล้วเกมนี้ผมสามารถทำได้ครับแล้วมีคนได้เป็นเลเวล10เหมือนกันเมื่อกี้นะครับเห็นว่าที่ผมไป scout นะครับเขาเหลือขึ้นเวล9เท่านั้นครับเพราะว่าเขาเอา augment ที่เพิ่มช่องมาด้วยนะเขาขึ้นเวล9เขาสามารถทำไอเลเวล10ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายเกมใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับอันนี้ผม roll นิดนึงครับเพราะว่าผมจะหาวายนะในช่วงเวล8แล้วผมก็จะไม่ไอ้นี่ละไม่ roll เพิ่มแล้วเพราะว่าจะเก็บตังค์ไปเวล9แล้วและดูครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันติดก็คือผม roll ไป50 บาทไอ้เหี้ยวายไม่ออกสักตัวเว้ยทุกคนดูดิ ดูเกมดินั่นแหละครับมันน่าจะกลัวผมเล่นง่ายเกินไปนะมันก็เลยทำแบบนี้กับผมนะ <laughs> นั่นแหละคือตอนที่ผมเล่นตอนนั้นเริ่มร้อนแล้วเริ่มหัวอุ่นจัดๆแล้วไอ้แค่ตัวเดียวเว้ยผมไม่ได้ต้องการแบบ2ดาวอะไรเลยผมแค่แบบต้องการตัวเดียวแล้วผมก็จะขึ้น9ไปหาเคสลินแค่นั้นเลย แล้วดูมันทำกับผมดิโอ้โหคือร้อนจัดตอนนั้นนะครับ โอเคนั่นแหละครับ roll ไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้วายผมก็จะไม่ขึ้น9เลยแต่จริงๆก็ไม่ควรทำตามแล้วควรไปเวล9เลยดีกว่าเพราะว่าเวล9ก็มีโอกาสเจอวายนะแต่ว่าผมร้อนไงตอนนั้นนะคือผมกะจะ roll แค่แบบสัก10 บาทอะไรเงี้ย แต่นี่คือร้อนไงหมดตัวเลยครับทุกคนอันนี้คือห้ามทำตาม <laughs> ต้องย้ำไว้ก่อนว่าบางทีที่ผม roll หมดตัวคือผมหัวร้อนนะครับโอเคนั่นแหละก็ไม่เจอนะแล้วผมก็น่าจะ donkey roll ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอครับแล้วกว่าจะขึ้น9ได้ก็ล่อปลาไปนู่นเลยครับ stage 5เลยแต่ดีที่เราทำต้นเกมมาดีครับเราก็เลยมีเลือดที่จะเล่นนะเห็นปะอันนี้ผมเจอเป็นทวิต2ดาวมาก็น่าจะต้องเอามาเล่นนะครับแล้วผมก็จะใส่ของให้มันด้วยเพราะว่ามัน2ดาวแล้วเดี๋ยวก็จะถอดของจากเคสลินให้มันนะแล้วดูทุกคนดูดิไอ้เชี่ยผม roll ไปประมาณ60 บาทแล้วไม่เจอวายสักตัวคือแบบ กำหมัดแล้วตอนนั้นกำหมัดแล้ว อันนี้คือจริงๆผมควรจะถอดของจากเซริไว้ให้หนูถือนะครับแต่ว่า <laughs> ไอ้ที่ผมไม่ทำเพราะผมร้อนไงผมลืมนะครับอันเนี้ย จริงๆไม่ควรนะควรทำดีๆแผนดีๆมากกว่าไม่ควรใช้อารมณ์มาเล่นนะครับแต่อันนี้ผมเริ่มร้อนแล้ว <laughs> ในรอบวงนี้ผมได้มาเป็นธนูนะครับก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะเพราะเราอยู่บนสุดเลยอันนี้เราก็ต้องมาฟื้น econ กันใหม่แล้วครับมันก็เลยทำให้ผมเสียเวลาไปประมาณ 3-4 turn เลยนะเว้ยที่จะขึ้นเวล9อ่ะคือแบบช้าจัดเลยเกือบ1 stage อะด้วยความที่ผมหัวร้อนแหละอันนี้ผมก็ยังไม่ donkey roll นะครับยังไม่หยุด donkey roll นะคือไปสุดจนกว่ากูจะเจอแล้วอ่ะโอเค มาสักทีนะครับคือแบบ ไอ้คือร้อนเกินอะตอนนั้นคือแบบร้อนจัดอะมันไม่ออกว่ะไอ้แค่ตัวเดียวอะแค่แบบ เวล8นะเว้ยผมไม่ได้ว่าผมอยู่เวล7นะ อันนี้ผมเริ่มแบบใจเย็นลงแล้วผมเริ่มคิดแผนดีๆออกก็คือทำแบบที่บอกครับใส่ของให้ทวิตดีกว่าเพราะทวิตมัน2ดาวแล้วก็กลายเป็นหนูตำรวจแบบเต็มตัวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ทวิตเรา <laughs> ก็น่าจะได้อยู่ครับน่าจะไปได้อยู่เวล9นะเพราะเราทำต้นเกมมาดีอย่างที่บอกเลยก็คือเลือดเหลือ90อะยังไงผมก็การันตีขึ้นเวล9ได้แน่นอนเหลือหาเคสลินเท่านั้นครับทุกคนมารอดูกันภาพเป็นไงนะครับ stage 4เนี่ย ส่วนเรื่อง item ของเคสเลนอะไรเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่ายังไงเราขึ้นเวล9ได้คือเราการันตีชนะแน่นอนนะที่ผมคิดตอนนั้นนะผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำของให้เคสลงเคสลินอะไรเลยไม่ได้แบบซีเรียสเลยมีอะไรก็เอาครับตอนนี้นะก็ฟื้น econ มาครับตอนนี้ win streak ได้อยู่อะด้วยความที่เรารวยได้แหละครับมันก็เลยทำให้เรา win streak ขึ้นมาได้อยู่นะเห็นปะผม win streak มา12นะครับด้วยความที่แบบนั่นแหละได้ econ จาก win streak ด้วยก็เลยทำให้ผมฟื้น econ ได้ไวอยู่พอสมควรเลย โอเคนี่ของผมก็น่าจะหยิบเป็นธนูไหมทำตัดฮิวนะครับก็น่าจะดีสุดนะ หรือเอาอะไรดีผมคิดอยู่หรือว่าจะเอาเป็น หมัดเหรอเอาหมัดมาทำอะไรวะ <laughs> นั่นแหละครับเล่นอะไรก็ได้อ๋อเอามาทำจอกเกาะครับแต่มีจอกเกาะอยู่แล้วนะแต่ทำไมผมไม่หยิบธนูมาวะอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อเล่น buff ก็มีครับไอ้ตัดฮิวก็มีอยู่แล้วเห็นปะมีทั้งจอกเกาะมีทั้งตัดฮิวแล้วนะครับก็อะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสครับตอนนี้เหลือแค่ขึ้น9ให้ได้เองไม่ได้แบบ ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากหรอกแล้วผมมีโอกาสที่จะทำหนู3ได้ด้วยนะเพราะว่าได้มาจากหนู subscription นะครับได้มาเป็นหนู2ดาวเฉยเลยเหลือแค่หนูอีก3ตัวผมก็จะเป็นหนู3ตำรวจ10อ่ะคือแพ้แล้วแบบเยอะมากตอนนั้นนะแต่ว่ามันติดตรงที่ผมหาวายช่วงเวล8ไม่เจอนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างผมไม่สามารถเล่นได้แล้วคนนี้ Rebel 10ไปเรียบร้อยนะครับเห็นปะ หยาบเลยถ้าเกิดผมเจอก็ไม่เป็นไรเลือดผมเยอะอย่างที่บอกเลยเขาก็สามารถ comeback กลับมาได้อยู่แน่นอนแหละ Rebel 10นะครับเขาใกล้ตายนะเขาทำต้นเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้เลือดเหลือ20กว่าเองกับเราที่เลือดเหลือ90อะคือแบบผมทำต้นเกมมาดีจัดเลย โอเคมาดูนะครับเป็นยังไงนะก็เข้า stage 5เรียบร้อยตอนนี้ ได้ตังค์กลับมา40บาทและก็ฟื้นได้อยู่ผมฟื้นไวอยู่เพราะว่าผมมี win streak ด้วยแหละครับ โอเคก็ ลงไปนะพยายามแบบ ลงให้ตัวที่แบบใช้ไปก่อนนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง ทำไอ Enforcer 9อ่ะตำรวจ9จำเป็นนะครับลงเป็นตัวที่ใช้งานไปดีกว่าผมก็เลยเติมเป็นตัวแทงไปนะเห็นไหมนั่นแหละครับได้มาเตะ Sentinel เนาะกับคู่กับไอ้ลออิสอ่ะ นั่นแหละครับไปผมก็ไม่รู้จะพากอะไรแล้วเพราะว่าผมร้อนไปเยอะนะครับช่วงไอ้เนี่ย <laughs> ไม่รู้จะไปบอกเทคนิคอะไรเลยจริงๆมันไม่ควรทำตามด้วยซ้ำนะครับไอ้ที่ผมดองกิโลหมดตัวหาวายน่ะจริงๆผมควรเก็บตังค์ขึ้นมา9ดีกว่าเพราะยังไงบอร์ดผมก็ไหวอยู่แล้วได้วายมาตัวเดียวยังไงก็ไม่เก่งครับไม่ได้ทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเราก็ตำรวจ8อยู่แล้วว่าผมควรจะเก็บตังค์ขึ้นเวล9มาหาเคสลินซะดีกว่ายังไงเราก็เจอครับวายอ่ะนั่นคือความที่ผมร้อนไง <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงนะอันนี้ผมเล่นพลาดอยู่จุดหนึ่งก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันก็จะขึ้น9ได้ตอนไหนนะครับ และสิ่งที่ทำให้ผมไม่ต้องรีบขึ้น 9 ขนาดนั้นเพราะว่าคนนี้เลยครับเห็นปะเขาเวล 9 ไปแล้วครับแล้วมีเคสลิน 2 ดาวด้วยเล่นเป็นตำรวจเหมือนกันนะผมก็เลยคิดว่าผมรอให้เขาเจอกับตัวของเลเวล 10 ให้เขาฝั่งให้ก่อนดีกว่าแล้วเคสลินมันจะได้กลับเข้า pool นะผมก็ได้มีโอกาส roll หาเคสลินได้ง่ายมากขึ้นอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะไม่รีบนะครับเพราะว่าเลือดผมเยอะอย่างที่บอกเลยผมทำต้นเกมมาดีครับผมก็เลยมีตัวเลือกที่จะเล่นได้หลายทางนั่นเองนะอันนี้ก็คือแผนผมคือไม่รีบขึ้นครับรอให้คนนี้ตายก่อนให้เขาเจอกับเลเวล 10 ให้เลเวล 10 ฝั่งแล้วผมก็จะขึ้น 9 ตอนนั้นแหละแล้วก็จะไปหาเคสลินนั่นเองนะครับเพราะผมหาแค่เคสลินตัวเดียวเว้ยเวล 9 เคสลินตัวเดียวคือเกมจบเลยเกมนี้นะครับแล้วก็ต้องมางัดกับเลเวล 10 อีกทีว่าเราจะไหวไหมนะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูเอากันนะครับ โอเค stage 5ผมก็มีโดนตบไป 3 รอบเลยเพราะว่าคนอื่นเขา cap board กันหมดแล้วนะส่วนเรานี่ไปดองกิโลหาวาย <laughs> ก็เลยต้องโดนตบไปตามระเบียบนะครับเพราะเอาตังค์ไปถลุงเล่น 40-50 บาทอะทุกคนคิดดูดิไอ้เชี่ยผมทำอะไรอยู่ตอนนั้นร้อนจัด <laughs> โอเคครับก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับขึ้น 9 ไปชิวๆรอให้คนนั้นเจอเลเวล 10 ให้เลเวล 10 ฝั่งให้แล้วเราก็ขึ้น 9 ตอนนั้นแหละครับไปหาวายมาลงเราก็น่าจะไหวอยู่นะครับโอเคก็ชิวๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆครับเลือดเหลือ 50 แพ้ได้อีก 4 รอบได้เลยนะ3-4 รอบได้เลยอะก็คือชิวๆเลยนะครับ เจอกับบ้านเลเนต้าอีกแล้วซึ่งเราเพิ่งเจอไปไม่ใช่เหรอวะ <laughs> น่าจะโดนตบอีกแล้วนะครับเนี่ยเสียเลือดอีกแล้ว แต่เหมือนรอบนี้ภาพจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับด้วยความที่หนูผมมันเอา <laughs> โอ้โหเชี่ย หนูตำรวจเดือดจัดนะครับสายตำรวจเราตัวนี้ไอ้เชี่ยโคตรเอาครับ เก็บหมดบอร์ดเลยเมื่อกี้แล้วก็เลยทำให้ฝั่งบ้านเลเนต้าไปได้1บ้านนะครับ ก็ดีครับ save เลือดได้อยู่นะเกือบและเกือบเสียเลือดเยอะกว่านี้แหละโอเคถ้าเกิดผมแพ้รอบเมื่อกี้ผมก็อาจจะเสียเลือดอยู่ประมาณ10กว่าๆเลยนะผมก็จะเหลือประมาณ40ใช่ปะแล้วผมมีโอกาสแพ้ประมาณ3รอบอย่างเงี้ยซึ่งผมก็มีโอกาสที่จะตายก่อนนะถ้าเกิดเราเจอเลเวล10บ่อยๆนะครับเพราะว่าเกมมัน random นะที่จะเจอคนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าชนะไปรอบเมื่อกี้ก็ดีอยู่นะครับโอเคส่วนในรอบคีก็เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเนาะไอเทมที่ผมจะให้ก็คือน่าจะเป็นของแทงเพิ่มนะเพราะว่าแผงหลังเราแน่นจัดๆเลยอ๋อหยิบเป็น Thief's Glove ดีกว่าครับโอเคได้เป็น Thief's Glove มาเนาะก็จะเอาไปใส่ให้วายนะครับให้วายถือ Thief's Glove ไป อันนี้เราเจอเป็นบ้านของ Family นะครับก็ไม่น่าไหวนะเพราะว่าบอร์ดเขา cap หมดแล้วนะครับซึ่งบอร์ดเราก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ผมขึ้น9มาแล้วนะ tempo ขึ้น9มาเลยเพราะว่าหวังว่าไอ้คนนั้นเขาจะโดนตำรวจโดนเลเวล10ตบให้เรียบร้อยครับตายไปแล้วโดนเลเวล10กระทืบให้นะแล้วผมก็น่าจะ roll เลยครับหาวายแค่ตัวเดียวตอนนี้มาแล้ววาย2ดาวเอ้ยไม่ใช่วายพูดผิดเคสลินนะครับหาเคสลินแค่ตัวเดียวแล้วได้เป็นวาย2ดาวมาแล้ว roll แล้วไม่เจออีกแล้วแล้วผมกดผิดด้วยผมไปกดขายวายเฉยเลย คือผมนึกว่าผมมีวายในบอร์ดอยู่แล้วเว้ยแล้วผมแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยเกม แล้วได้เมลมาครับแล้วเจอแล้วครับเคสลินแล้วได้เป็นวายเพิ่มมาด้วยโอ้โหแล้วตอนนั้นคือแบบเฮ้ยผมไปขายวายทำไมวะดีนะมันออกมาใน shop พร้อมกับเคสลินให้อะและเรียบร้อยครับเกมนี้ได้เป็นตำรวจ10แล้วเดี๋ยวผมลงเมลด้วยเดี๋ยวรอบนี้เล่นไม่ทันนะครับ แล้วมาแล้วตำรวจ10เจอกับเลเวล10ภาพเป็นไงครับทุกคนเรายึดของหมดเลยนะเห็นว่าเขาไม่มีของใช้เลยนะ แต่ว่าเราคือของแน่นๆอะทุกตัวมี item อะแล้วภาพจะเป็นยังไงครับแล้วเราได้โล่จากตำรวจด้วยแล้วยิงรัวๆซอยยับๆและเรียบร้อยครับชนะเลเวล10แบบขาดลอยไม่เห็นฝุ่นไม่เชื่อ ตึงจัดตำรวจ10มันควรจะตึงกว่าอยู่แล้วครับแล้วผมก็รู้อยู่แล้วด้วยเพราะว่า เราใช้3ตาเว้ยตำรวจ10คือมันเก่งในเกมและใน comp วอร์ติเคิลนะเก่งสุดในเกมแล้วครับไม่มีอะไรเก่งกว่านี้แล้วเพราะว่ามันยึดของหมดเลยอะยกเว้นเราจะโดน5บาท3ดาวครับเพราะว่า5บาท3ดาวมันไม่จำเป็นต้องใช้ item นะเราก็มีโอกาสแพ้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดเราเจอ5บาท3ดาวอะไรเงี้ยแต่เหมือนบอร์ดเลเวล10จะทำไม่ได้นะครับเพราะเขาจะใกล้จะตายแล้วด้วยแล้วเขาก็ ไม่มีเงินด้วยอันนี้ผมลงไปเป็นเมลนะครับเอาไอตัวของ sniper ออกแล้วเล่นเป็น sniper 4อย่างที่บอกเลย ก็จริงๆผมเล่นเป็น sniper 6ได้นะแต่ผมคิดว่าผมเล่นเมลดีกว่านะครับ for sure เลยตัว6บาท <laughs> คือชนะแล้วเกมนี้นะครับชนะเลเวล10แบบชิลๆไม่เห็นฝุ่นเลย ผมชอบตรงที่มันยึดของหมดเลยเนี่ยแหละครับเห็นปะแล้วมันได้โล่ด้วย damage ก็พูด damage amp เพิ่มเป็น100อ่ะคือแบบทุกตัวโคตรแรงแล้วยึด item ยึดของการันตีชนะแน่นอนถ้าไม่โดน5บาท3ดาวนะ เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่ง เรียบร้อย comeback ครับ บ้านเลเวล10เจอกับไอ้ที่3นะตายไปเรียบร้อยครับ เลเวล10งัดกับตำรวจ10รอบสุดท้ายอันนี้เป็นเพื่อนผมเองแหละผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งกดยอมเลยขอเล่นกันอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> ให้คลิปมันแบบยาวๆหน่อยนะไม่อยากให้เขากดยอมก่อนนะ อันนี้ผมหยิบอะไรก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสแล้วเอาเป็นอะไรดีเอาเป็น red buff เอ้ยเอาเป็น blue buff แล้วกันเอาไปให้เมลนะครับ เมลกับตำรวจ10ใส่ snipe ด้วยคือเมลเราเก่งจัดรอบนี้ โอเคแล้วได้เป็นเคสลินเพิ่มมาครับเอ้ผมลนจัดเลยตอนที่ roll หาวายน่ะไอคนตอนที่ไอคนที่4ตายอะแล้วผม roll หาวายอะเอ้ย roll หาเคสลินอะแล้วขายวายอะคือแบบลนจัดตอนนั้น <laughs> ดีนะมันออกมาพร้อมกับไอ้นี่ให้อะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับเพราะว่ายังไงเลือดเราก็เยอะเราก็มีโอกาสหาได้เยอะเลย นะครับอย่างที่บอกเลยตอนแรกผมเล่นพลาดไปเนาะช่วงเวล8อะอันนั้นคือผมร้อนด้วยไม่ควรทำตามนะผมควรจะขึ้นรีบขึ้น9มาให้ไวกว่านี้ด้วยซ้ำนะเราจะมีโอกาสโชว์กับตำรวจ10ให้ได้เยอะกว่านี้ด้วยอันนี้ผมเล่นกับเขาเพิ่มนะผมจะถอดตำรวจออกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเป็นตำรวจ9พอแล้วผมก็จะโดนเขาตบรอบนี้ไปก่อนเพราะผมจะหาทวิต3ดาวคือแผนผมว่าจะเอามาตั้งหน้าปกไว้ว่า เกมนี้ผมสามารถทำหนู3ดาวได้กับบอร์ดตำรวจทิปภาพจะเป็นยังไง <laughs> แต่ก็ไม่เจอนะครับผลสุดท้ายแล้วอะเพราะว่าทุกคนก็ไม่เห็นหนู3ดาวในหน้าปกใช่ปะล่ะนั่นแหละคือมันไม่เจอครับ <laughs> โอเคก็โดนตบไปแต่ว่าผมคิดว่ารอบนี้ผมต้องชนะแล้วเพราะว่าเลือดผมไม่พอนะ เนี่ยนะครับเลือดเหลือ16อะเลือด จริงๆอยากจะให้ เหลือสัก2ชีวิตนะเพราะว่า ถ้าเกิดเราเข้ารอบ creep ได้เราก็จะมีโอกาสได้ roll มากขึ้นนั่นแหละ ก็น่าจะเจอหนูได้อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับรอบนี้เอาเท่าที่ได้นี่แหละก็เป็นแค่ตำรวจ10อย่างเดียวพอ จริงๆก็เล่นเป็น6 snipe ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ทันนะครับจังหวะนั้นหล่นแล้วผมขายคอกมงคอกเมาเซลงเซรีอะไรทิ้งไปหมดแล้วด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบที่ทุกคนได้เห็นเลยก็คือ Rebel 10 vs ตำรวจ10ภาพเป็นยังไงก็ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับ ก็คือเลยไอ้ตำรวจ10กินขาดครับไม่เห็นฝุ่นเลย stun ไปก็เท่านั้นครับเพราะว่า stun มันก็ไม่ได้มี damage นะเรายึดของเอาหมดอะฝั่งนู้นเหมือนไม่มี item เลยอะเออแล้วเราได้ damage เพิ่มด้วยจากตำรวจ10อะ เราแบบของแน่น damage amp เพิ่มเป็นร้อยยังไงก็ชนะครับ เก่งกว่า Rebel 10แน่นอนนะสำหรับบอร์ดตำรวจ 10 ของเราเขาเรียบร้อยครับ จบเกมไปประมาณนี้สำหรับบอร์ดตำรวจ 10 ที่ผมสามารถทำได้นะ เกมนี้เล่นพลาดไปหลายจุดอยู่เหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะครับที่ผมอธิบายไปเลย ก็ถ้าเกิดเอาไปเล่นตามก็ไม่ควรทำตามนะครับควรประเมินบอร์ดควรเก็บอารมณ์ให้ดีๆนะเพราะว่าผมร้อนนะอันนี้ผมเลยทำนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวมาดู value board กันนิดหนึ่งว่าบอร์ดใคร value เยอะกว่ากันนะ แต่ให้ผมเดายังไง Rebel 10 เยอะกว่าแน่นอนดูจากจำนวน unit แล้วอะ คือ Rebel 10 มันจำนวน value เยอะกว่าแน่นอน นั่นไงจริงด้วยนะครับ เยอะกว่าเกือบ 30 บาทเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นตำรวจ10ครับมันเก่งกว่า Rebel 10 แน่นอนนะ ก็เลยชนะมาได้นะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน